ฮะ ปู่จานจะลองไมค์
จ๋าปูจ๋าลองไมค์
วันนี้ปู่จานไม่อยู่ ขอเป็นพี่โหน่งลองไมค์อย่างนั้นป่ะไม่ใช่นะฮะ
ใช่ พี่โหน่งลองไมค์
เดี๋ยวเราจะลองไมค์อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธ
ครับผม
นะลำโพงบลูทูธตอนนี้เราเปิดเพลงนะฮะตอนนี้คราวนี้ปัญหาคือปุ่มมันเยอะไปหมดเลยเนี่ย ผมปวดหัวแล้วเนี่ย นี่คือ volume นะ เอาไว้ก่อน ถูกต้อง อันนี้คือเสียงแหลมนะฮะ อันนี้คือเสียงกลาง เสียงเบสนะฮะ และนี่เป็นอันนี้เลื่อนเพลง
ครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
นะ อันนี้เป็นไมค์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หรือจะเสียบเครื่องดนตรีก็ได้นะใช่ไหมฮะกีตาร์
ได้
ได้หมดนะ นี่นะฮะ ตรงนี้เป็น aux in นะฮะ
เออ
อันนี้มีเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ไมค์ด้วยเหรอฮะเนี่ยปุ่มเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ก็คือไมค์สายนะ
นี่เราไม่ต้องใส่ถ่านใช่ไหม
นะฮะ อ๋อ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ถ่านนะ เพราะมันไม่มีที่ให้ใส่ อยากใส่ก็ใส่ไม่ได้นะฮะ เพราะมันไม่มีที่ให้ใส่ ไมค์นี่ขาย
มันมาเซ็ตนี่เลยมีสายมีหัวใส่
โอ้โห
อ่ะพี่โหน่งลอง test ดู
ก็โอ้โห เนี่ย Dynamic Voice นะฮะ ไมโครโฟน CS99S
ครับผม
ตัวนี้เป็นไมค์สาย
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห มีกล่องนี้ให้เลย
มี
เนี่ยกล่องอย่างเงี้ยให้เรียบร้อย
ใช่ใช่
ก็คือกล่องพกพาได้เลย
อ่าฮะ
กล่องพกพามืออาชีพ
เออ ดีเนาะ
กล่องพกพามืออาชีพเลย
โอเคเลยอ่ะ อ่ะ ลอง test ไมค์ดู
อันนี้ก็จะเป็นไมค์ช่องเสียบไมค์หนึ่งไมค์สอง
อ่ะ เชิญครับ ให้คุณผู้หญิงก่อนนะฮะ test ไมค์
ฮัลโหล test test
ไม่ดัง
ยังไม่เปิดปุ่มเปล่า โอ้ย
นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองรีเสียงเพลงนิดนึง อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองอ่ะ
volume ไมค์นะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฮัลโหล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 
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอสับสวิตช์ก่อน
เออ
นี่นะฮะ
ไมค์หนึ่งไมค์สองนี่ไมค์หนึ่ง
อันไหนไมค์หนึ่ง อันนี้ไมค์สอง
นี่อ่าอ่า
นี่ไมค์หนึ่งนะแล้ว volume ไมค์หนึ่งไมค์สองอยู่ตรงไหน
นี่ไง volume ไมค์
นี่นะฮะ
นี่
ได้เลยฮะ
ได้ยังคะได้ยังคะ
ลองดูนะฮะ
เฟก
ฮัลโหล สองโหลได้แล้วได้แล้วยังไม่ได้
มายัง
ไหนลองอ่ะลองเอาของแล้วกัน
อ่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังยังยัง
ต้องปิดสวิตช์
ยัง
เปิดสวิตช์อะไรปะ
ยังยัง
อันนี้ volume นะฮะ
ยัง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 ไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
มันมี volume ไมค์ไหมมันจะมี
นี่ volume
volume ไมค์
volume ใหม่
ใหม่
เออ
ไหน
เปิดตัวนี้
ไม่กดตรงนี้ยัง
อ๋อ ต้องกดตรงนี้
ครับ
โอ้ไมค์ on
โอเค มาแล้วหรือยังยัง ยัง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 
เปิดสวิตช์หรือยังเปิดแล้ว
ยังเปิดแล้วนี่ไงออนอ่ะ
อ่าเออ
นี่วางยากันนะฮะ วางยากันชัดเจน แหม
ก็ไมค์ที่ดีไมค์ที่ดีห้ามเคาะ
อันนี้คือสวิตช์อันนี้คือสวิตช์ใหม่ใช่ไหมฮะ
ห้ามเคาะไมค์ใช่ไหมคะ
ก็คือตรงนี้เพลงดังๆอยู่เนาะ สามารถเปิด ไมค์กับเพลงไปด้วยกันได้ คาราโอเกะได้เลยนี่
ก
เออ็
ได้ระดับหนึ่งเป็น ไมค์ที่มีคุณภาพ
อ๋อ
นะคะ ไมค์มีคุณภาพห้ามเคาะหัวไมค์นะคะ
โอเค อ๋อ มี volume ด้วยนะฮะตรงนี้ แล้วก็ volume นี้ อ่ะ
Music.
อ่ะ ได้เลยครับ
ร้องเพลงเหรอคะ
มันไม่มีเพลงให้ร้องสิฮะไม่เป็นเพลงบรรเลง อ่ะตอนนี้เป็น volume ไมค์นะไมค์หนึ่งไมค์สองนะอ่ะเรา
อันนี้ว่าใช่
ลองย้ายเข้าไมค์หนึ่งนะ
อืม
เมื่อกี้นะฮะอ่ะเอาเลยฮะ
อ่าโอเค
อ๋อ
อ๋อแล้วมี Echo ด้วย
ใช่ไหนลองปัด
มันสามารถลด Echo
มีหมดค่ะ Echo นะคะก็อันนี้ก็จะเป็น
อ่ะเดี๋ย วผมจะลองเอาเพลงก่อนนะเอาเพลงออกก่อนอ่ะ จะได้ยินเสียงชัด
โอเคก็
ๆอ่ะพูดเลยครับ
พูดว่า
อะไรก็ได้ครับ
หวายนี่
อยากอธิบายอะไรอธิบายไปเลยครับเดี๋ยวผมจะลอง Echo นะ
ตู้บลูทูธ
ฮะ
รุ่นนี้เสียบไมค์ได้ นะคะอัปเดตเวอร์ชันขึ้นมา
นี่ตรงนี้มันเป็นเอฟเฟกต์นะฮะ
ให้เป็นที่เสียบไมค์ร้องเพลงได้เลยนะคะร้องเพลงได้เลยใช่
นี่ผมปิดหมด นะปิดหมดจะเป็นอย่างนี้
อ๋ออ่าฮะ
ก็สัญญาณจะไว แล้วก็ไมค์ที่ดีมีคุณภาพเนี่ยสัญญาณไวนักร้องร้องเพลงไม่เหนื่อย
นี่นะ
นะคะอันนี้คือสำคัญ ไมค์ 1,400 ตู้บลูทูธ
1,400 บาท
14,000
14,000
ค่ะ
นะฮะ
รวมส่งฟรี 15,400
ส่งฟรี
ใช่ค่ะ
โอ้ทั่วประเทศเลยนะฮะส่งฟรี
rebrand แล้วก็คือ MC Sound นะคะ
นี่นะฮะ
สวยงาม
สามารถเอาเกาะบลูทูธร้องเพลงได้
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็คาราโอเกะได้แล้วก็ร้องไมค์
มีความสุขกันในครอบครัวแล้วก็สังสรรค์กันใน
ไมค์ลอยก็ได้นะฮะ
หมู่ญาติมิตรใช่
ใช่ใช่เออ
ก็เอาแผงไมค์ลอยมาเสียบตรงนี้
ใช่ ค่ะใช่
แล้วก็ เอาตั้งไว้ตรงนี้ได้เลย
อืม
นะอันนี้เสียบมาได้2ตัวหรือจะเล่นกีตาร์เอาเครื่องดนตรีเสียบก็ได้
ค่ะ ใช่
กีตาร์ได้
ใช่ค่ะ
โอ้
อืม
นี่นะฮะหรือจะเปิดเพลงไปด้วยก็ได้นะฮะ
อ๋อเราก็นั่งไล่กันตั้งนานนะมันต้องกดปุ่มตรงนี้อ๋อ
ค่ะ
นะ
นี่ไง off on ไมโอ้โถเอ้ยเรา
นี่นะฮะ on ไมค์นะ
อืม
ก็ไม่ได้เห็นตั้งแรก
นี่ตรงนี้เป็น Echo นะฮะพูดเลยครับร้องเพลงเลยครับ
เออ
ตึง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 
อยากกินหมูกระทะ
นี่ไปเลยนะ มาซื้อกันนะฮะแล้วเราจะไปกินหมูกระทะกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> จะได้ไปกินหมูกระทะ
ก
<laughs> นี่นะฮะ
็ สวยงามที่ร้าน MC Sound มาลองฟังเสียง
พร้อมส่งนะฮะ มาลองฟังเสียงแล้วพร้อมส่งเสียงดีอยู่แล้วแหละเมื่อกี้ฟังแล้วเสียงดีมากคราวนี้มาลองไมค์ดูชุดนี้มีไมค์
ค่ะ ใช่ จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าคนทำร้องเพลงได้เนี่ย
มันก็จะน่าจะดีนะ
มันจะแจ๋วกว่านี้แต่บังเอิญว่าคนสร้างเครื่องเสียงกับคนร้องเพลงเก่งเนี่ยมันอยู่เป็นคนคนเดียวกันไม่ได้
ฮะ เป็นคนเดียวกันไม่ได้
มันก็เลยไม่สามารถที่จะโชว์เสียงได้เราก็เลยให้ตู้ลำโพงเป็นผู้โชว์เสียงแทนนะคะเราก็สร้างด้วยใจที่เรารักจริงๆลองดูนะคะก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งในการเลือกซื้อเครื่องเสียงตู้บลูทูธของคนไทยทำนะคะไทยมาอุดหนุนกันเองดีกว่าแล้วก็ดูแลกันเองในหมู่คนไทยนะคะ
นะฮะ Echo นะฮะ อ๋อนี่ไมค์แยกนะฮะไมค์ก็คืออยู่ตรงนี้
อ๋อไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยอ๋อโอเค
ใช่
ก็
ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นยังไม่มีไมค์นะเวอร์ชันนี้
ใช่
9,500
ใช่ค่ะ
ไม่มีไมค์
ไม่มีไมค์
อันนี้ 14,000 แถมไมค์มีบอร์ดไมค์2ตัว
ค่ะ เราอยากจะขายแพงกว่านี้นะคะ แต่ว่าราคานี้เป็นราคาที่คนไทยจับต้องได้
จับต้องได้
นะคะ ก็ 10,000มีทอน
ฮะ
นะคะ
หมายถึงตู้นี้นะครับตู้นี้นะฮะไม่ใช่อันนี้นะ
10,000 มีทอน ค่ะ ตู้ใบนี้ ก็คือ เราก็พยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาอยู่ตลอดนะคะ
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่เสียงเพลงที่ร้านนะคะ
ฮะทางนู้น <chuckles>
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของ MC Console and Sound ด้วยนะคะ ทุกท่านก็คงจะทราบแล้วว่าการบริการของเขาที่หนึ่ง ด้านบริการ
ฮะ
ที่หนึ่ง ด้านคุณภาพ
อืม
นะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามและก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ แล้วก็บางทีถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยMC Console and Sound ชื่อเต็มของเขา แล้วถ้าเป็นตู้บลูทูธจะเป็น MC Sound มันก็ มีชื่อนี้ ไป ผ่านๆหรือพบเห็นที่ไหน ถ้า ราคาผิดปกติโทรมาบอกกัน แล้วก็ซักถามก่อนนะคะบางทีก็เราอาจจะไม่ได้
ฮะ
มีปัวซาปัว แต่เราเป็นคนขายเองโดยตรง
ฮะ
นะคะ
บางทีคนไปลงเพจ 2,000 2,500 ตู้บลูทูธของ MC แถมอีก
แต่ใช้ชื่อ MC อย่างเดียวไม่เป็นไรนะคะ
ซื้อ ตอนนี้ซื้อ1แถม1ใบละ 2,500 ไม่มีนะฮะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่มีค่ะ
ยังไม่ได้ใครทำก็ไม่ได้เนาะ
ลดไม่ได้แต่แถมได้อันนี้ FC จะรู้หมดแล้ว
แถมได้นะฮะตอนนี้แถมนี้ด้วยใช่ไหมฮะแถมสาย
อ๋อสาย AUX อะค่ะ
เนาะ
อืม
แถมด้วย
อืมค่ะ
อ๋อเนี่ย AUX นะฮะต่อได้เลย นะฮะ ก็โอเคนะฮะใครสนใจเนาะมาดูได้เลยนี่มาลองที่มาที่นี่ก็ได้เดี๋ยวผมปัก
เปิดทุกวันค่ะ เปิดทุกวัน
ผมจะปัก location ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะแล้วว่าเบอร์โทรถามได้หมดเลยเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
สำคัญคือเปิดทุกวัน ไม่คิดจะไปไหนเลยนะฮะ ชอบรักการขายมาก
อ่าฮะ
นะฮะ
บอกให้หนีไปเที่ยววันหวยออกไม่ยอมไป
นะ ใช่ไหม
เออ ให้ไปลุ้นหวยที่แบบร้านอาหารไม่เอาเลยนะ
นี่
I know you.
เสียงเหมือนกันปะ
ฮะ
เหมือนกันไหม
ใกล้เคียง ก็พอกันอ่ะพี่ว่า อ่า
เดี๋ยวที่หลังพี่หลงต้องทำแฟลชไดรฟ์ไว้สัก
เสียงดีนะ
เพลงเดียวอะสักสองอัน แล้วมาเสียบ
ใช่อ๋อเสียบ
นะเออครั้งหน้าครั้งหน้า ครั้งหน้ารบกวนหน่อย
ได้
เออ
เอาแฟลชไดรฟ์มา5อันเลยเป็นเพลงเดียว
เออเราอยากไม่แต่ผมอยากลองดูเหมือนกันไงว่า
แล้วก็เราจะได้ปิดตรงนี้เปิดตรงนู้นเปิดตรงนี้ทันทีโดยที่ไม่ต้องสลับ
ใช่ใช่ ใช่ แล้วผมอยากรู้ด้วยไงว่า อย่างผมเองเนี่ยผมก็อยู่ใกล้ชิดผมก็อยากรู้ว่ามาตรฐานเนี่ย
ครับ ได้ก็คือว่าเราจะเอาแฟลชไดรฟ์เอาสัก16
มันอันเดียวกันหรือเปล่า
กิกพอ
เออ
เสียบคาไว้เลยแล้วเป็นเพลงเดียวกัน
เสียบเลย ใช่
แล้วก็เราเปิดตรงนี้ปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ปิดตรงนี้
อ่าเขาบอกว่ามาตรฐานเดียวกันตู้แบบเดียวกัน
คุณจะเอากี่อัน
เอาสัก
กี่อัน
สองอันสามอันก็ได้เผื่อใช่
3 อัน ตอนนี้ในท้องตลาดตกอันละ200 กว่าบาท
อ๋อแล้วเอามา1,000ใช่ไหม
คุณเอามา1,000เดี๋ยวผมทอนให้ นะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากรู้เหมือนกันว่ามาตรฐานที่ดีก็คือสูตรเนี้ยมันจะต้องเสียงคล้ายๆกัน
อ่า เนาะ
ไม่นี่กันมาก นะ อ่า โอเค